สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นของนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทยค่ะ ซึ่งในเวลานี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าโค้ชยะนะ ซึ่งเป็นโค้ชคนใหม่ของทีมชาติไทยเนี่ย ได้เรียกตัวนักกีฬาเข้ามาเข้าแคมป์แล้ว ให้มาเก็บตัวเตรียมพร้อมเพื่อที่จะแข่งรายการ VNL ซึ่งถือว่าเป็นรายการใหญ่นะคะไทยจะสามารถคว้าตั๋วเข้าไปแข่งขันในเกมโอลิมปิกได้หรือไม่ก็ต้องผ่านรายการนี้ ซึ่งจะมีการแข่งขันในเดือนพฤษภาคมเดือนมิถุนายนปีนี้ค่ะทุกคน และตอนนี้ที่มันเป็นประเด็นเลยนั่นก็คือ นักกีฬาสาวไทยตัวหลักยังไม่ได้กลับประเทศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาสาวไทยที่ไปเล่นอยู่ที่ลีกญี่ปุ่น ปรากฏว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยเขามีการแข่งขันกันต่อ เขามีเรื่องที่ต้องชิงถ้วย ชิงแชมป์กันต่ออีกหนึ่งรายการนะคะ ซึ่งจะทำการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ กว่าจะเสร็จก็คืออาจจะเดือนหน้านะคะ เดือนเมษาเลยนะ แล้วสาวไทยยังไม่ได้เข้าแคมป์เลยในขณะที่ชาติอื่นๆ เขาเข้าแคมป์กันไปหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นจีนหรือตัวหลักๆของญี่ปุ่นเองอะแต่ปรากฏว่าสาวไทยที่ไปเล่นอยู่ในลีกญี่ปุ่น ยังต้องทำรายการแข่งขันนี้อยู่ค่ะทุกคน ตรงนี้ก็เลยเป็นประเด็น แต่ก็เลยหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้มาฝากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทย อยากจะมารู้ความคิดความเห็นว่าแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยคิดเห็นกันอย่างไร บางคนนะคะก็ให้ความคิดความเห็นว่าคือค่อนข้างที่จะดุเดือดเลยนะ เขาบอกว่าสมาคมเนี่ยควรที่จะมีการพูดคุยกับนักกีฬาแบบจริงๆจังๆเลย ว่าเวลาที่นักกีฬาไปเล่นลีกของต่างประเทศอ่ะเขาให้แข่งลีกไหนบ้าง จบที่รายการไหน ลีกนอกอ่ะอย่าคือไม่ใช่ลีกนอกสิ คือรายการนอกนั้นอ่ะที่มันไม่เกี่ยวกับลีกอ่ะก็ให้ตัดทิ้งซะ อย่าลากยาวไปขนาดนี้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการเสียโอกาส การที่นักกีฬาไม่ได้มาเข้าแคมป์สักที ไม่ได้มาฟื้นฟูร่างกายสักทีอ่ะ ตรงนี้ถือว่าเป็นการเสียเปรียบอย่างมาก เพราะว่ายังมีรายการทีมชาติที่รออยู่ ที่รอนักกีฬาอยู่ ปรากฏว่านักกีฬาตัวหลักๆยังไม่ได้กลับมาประเทศเลยค่ะทุกคน มันก็เลยเป็นการเสียเปรียบในขณะที่จีนเข้าแคมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ญี่ปุ่นก็เข้าแคมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนไทยเราเองยังไม่ได้กลับเลย ยังไม่ได้เข้าแคมป์เลย แล้วสภาพร่างกายมันก็ต้องมีการเหนื่อยล้า แล้วมันไม่สมบูรณ์ 100% อย่างที่โค้ชยะได้ให้สัมภาษณ์แล้วนะคะว่าสภาพร่างกายของนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทยไม่สมบูรณ์ 100% ค่ะ มันก็ต้องมีสะบักสะบอมกันบ้างเนาะ เพราะว่ามันเจอการแข่งขันที่ค่อนข้างที่จะต่อเนื่องอย่างเกาหลีเนี่ยมีการแข่งขันต่อเนื่องเลย อย่างชมพู่พรพรรณเกิดปราดก็มีอาการบาดเจ็บที่นิ้วนะคะ น้องโมเมธนชาสุขสดก็โอ้โหโดนเบ้าตาไป ตรงนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาค่ะ มันเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อกลับมาแล้วเนี่ยทีมงานวิทยาศาสตร์การกีฬาเขาก็ต้องฟื้นฟูร่างกายของสาวไทยเราอยู่ดี อันนี้ก็อยากจะเชียร์อยากจะลุ้นว่าให้สภาพร่างกายของนักกีฬาสาวไทยได้กลับมาฟื้นฟูนะคะ แต่บางคนเนี่ยก็ให้ความคิดเห็นไปต่างๆนานาค่ะ เขาบอกว่าแบบนี้ไม่ได้เสียเปรียบนะ การที่สาวไทยยังไม่ได้กลับมาเข้าแคมป์ก็ไม่เห็นว่าจะเสียเปรียบตรงไหน เพราะอย่างไรตอนที่สาวไทยกลับมาก็ต้องมีการฝึกซ้อมที่หนักอยู่แล้ว อยู่ที่นั่นก็ฝึกซ้อมอยู่แล้ว เอาเวลาเนี้ยเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากต่างประเทศดีกว่านะเขาก็มองไปอย่างนั้นนะคือหลายคนหลายความคิดหลายความเห็นแตกต่างกันไป แต่ก็เลยเอาหยิบยกประเด็นเนี้ยมาพูดคุยกัน อยากจะรู้ความคิดความเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยว่าคิดเห็นกันว่าอย่างไรนะคะ บางคนก็บอกว่าไม่ได้เสียเปรียบ บางคนก็บอกว่าเสียเปรียบแน่นอนนะคะ โอกาสที่จะได้ฟื้นฟูร่างกายเนี่ยมันจะทันไหม กลับมาก็เดือนเมษาแล้ว พอพฤษภาก็ต้องเดินทางไปประเทศบราซิลแล้วนะคะ แล้วการที่ญี่ปุ่นเข้าแคมป์แล้ว จีนเข้าแคมป์แล้ว แต่ไทยยังไม่ได้เข้าแคมป์เลย จะไม่เสียเปรียบได้อย่างไรล่ะ แล้วการที่จะให้สาวไทยแข่งต่อในรายการชิงถ้วยต่อเนี่ย ก็แข่งกับตัว local ก็ต้องเป็นตัวแบกอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกับว่ารายการของญี่ปุ่นเนี่ยเขามีวีลีกต่อนะคะ ซึ่งสาวไทยก็ต้องไปแข่งขันกันต่อ พรุ่งนี้ก็จะมีสาวไทยลงไปแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นเตย แนน บีมพิชยากกรำ บุ๋มบิ๋มหรือเพียวอัจฉราพรคงยศจากทีม NEC Red Rocket ก็ต้องไปร่วมแข่งขันกัน แล้วก็ต้องแข่งกับตัว local ของทางประเทศนั้นๆนะคะ ซึ่งไทยเราก็ต้องเป็นตัวหลักในการพาทำแต้มทำคะแนนนะคะ เขาก็เลยมองว่าเสียเปรียบอย่างแน่นอนนะคะ แต่บางคนเขาก็ให้ความคิดความเห็นว่า เอ๊ะ แล้วถ้าจะให้ทางสมาคมพูดคุยกับนักกีฬาสาวไทยแบบนั้น ไปมีเงื่อนไขกับเขาเยอะแบบนั้น แล้วต่างประเทศเขาจะกล้าจ้างไหมค่ะ มันมีความคิดเกิดขึ้นเยอะมากเลยอะทุกคน วันนี้ก็เลยอยากจะรับรู้ความคิดความเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยกันหน่อยนะคะ ว่ามีความคิดความเห็นกันว่าอย่างไร โดยส่วนตัวต่ายแต่ก็อยากจะเชียร์ให้สาวไทยเนี่ยมีสภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์เต็มร้อย เพื่อที่จะมาสู้ลีก VNL กันได้อย่างเต็มที่เต็มพลัง ก็เห็นใจสาวไทยเหมือนกันนะคะ แต่จริงๆแล้วสาวไทยก็ต้อง ทำหน้าที่ของตัวเองเนาะในเมื่อถูกจ้างไปแล้วถูกเรียกให้ไปเล่นใน V League แล้วเขาก็ต้องทำเต็มที่นะคะ จะไม่ทำเต็มที่ก็ไม่ได้ มันก็จะเสียชื่อเหมือนกันนะคะ เราก็เห็นใจแล้วเราก็เข้าใจในทั้งสองฝ่ายด้วยนะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ สาวไทยมาที่แคมป์เนี่ยเป็นบางคนเท่านั้น ตัวหลักๆยังอยู่ต่างประเทศกันเลยค่ะทุกคน บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอรโมกศรี บีม พิมพิชยากกรำ เตย แนน ไก่วิมลรัตน์ เพียวอัจฉราพรคงยศ ชมพู่พรพรรณเกิดปราดก็ยังอยู่เกาหลี โมเมธนัชชาสุขสด น้องสองวิภาวีสีทองก็ยังอยู่เกาหลียังไม่มีใครกลับมาค่ะ ตัวหลักๆยังอยู่ต่างประเทศกันหมด ตอนนี้ที่ไปเข้าแคมป์ก็จะมีนักกีฬารุ่นน้องดาวรุ่งต่างๆ ที่มาเข้าแคมป์ นะคะซึ่งบางคนเขาก็บอกว่าเอ๊ะนักกีฬาดาวรุ่งเนี่ยกำลังมาแรงเลยนะมาเข้าแคมป์มาเก็บประสบการณ์กับรุ่นพี่แต่รุ่นพี่ก็มีเวลาให้นิดหน่อยคือสิ่งที่แต่อยากจะสื่อคือความคิดความเห็นมันเยอะมากๆอะค่ะที่ไปอ่านมานะ ไม่ว่าจะอ่านมาจาก YouTube เว็บเพจ Facebook นะคะหรือบล็อกต่างๆแต่ก็ได้ไปรวบรวมข้อมูลมาแล้วก็หยิบยกประเด็นนี้มาเล่าให้กับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยได้ฟังกันนะคะคือแต่ไม่ได้คิดเองนะความคิดเหล่านี้คือเอามาจากแฟนวอลเลย์บอลที่เขาคอมเมนต์กันที่เขาแสดงความคิดเห็นกันนะคะทุกคนบอกว่าเอ๊ะรุ่นน้องอะดาวรุ่งอะเขามารออยู่ที่แคมป์แล้วนะคะแทนที่เขาจะได้ฝึกซ้อมกับรุ่นพี่ตัวหลักๆเขาก็ไม่ได้ฝึกซ้อมอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ละคนก็แสดงความคิดเห็นไปต่างๆนานารุ่นพี่ที่เป็นตัวหลักเองก็ไม่ได้กลับมาสักทีกว่าจะได้กลับมามาฝึกซ้อมไม่นานไหนจะต้องฟื้นฟูสภาพร่างกายด้วยเพราะว่าจะต้องมีสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ 100% แน่นอนสะบักสะบอมแน่นอนแล้วกว่าจะฟื้นฟูได้พอฟื้นฟูได้ก็ต้องเดินทางไปบราซิลนะคะอะไรอย่างเงี้ยคือหลายคนก็เป็นห่วงค่ะเข้าใจในความหวังดีของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนะคะเราก็ต้องดูว่าเอ๊ะมันจะเป็นอย่างไรแล้ววันนี้เลยอยากทราบความคิดความเห็นนะคะเพื่อนๆเห็นว่าประเด็นนี้มันเป็นยังไงแล้วมีวิธีแก้ไขอย่างไรคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยก่อนเซ็นสัญญาจ้างเนี่ยมันต้องทำข้อตกลงอะไรกันไหมนะคะหรือว่า เราจะไปแค่แข่งรายการนี้เท่านั้นนะคุณคิดยังไงค่าจ้างอะไรเท่าไหร่เราต้องเคลียร์ตั้งแต่แรกไหมนะคะหรือว่าอาจจะไม่ไปประเทศที่มีรายการแข่งขันยาวเกินไปหรืออะไรยังไงแสดงความคิดความเห็นกันเข้ามาหน่อยค่ะทุกคนถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเนาะหากตายพูดผิดหรือว่าพลาดตรงไหนหรืออาจจะนำเสนอข่าวไม่ถูกใจเพื่อนๆตรงไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะคะยินดีรับฟังคำแนะนำคำติชมจากทุกท่านค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ